พามาชมตู้เสื้อผ้าเหล็กจาก KIOSK Furniture ตู้ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้าบานเปิดทึบรหัส ODW-18 ดีไซน์เรียบง่าย มินิมอล ดูทันสมัย ภายในมาพร้อมหนึ่งราวแขวนสำหรับแขวนเสื้อจะใส่ฮู้ดเสื้อคลุม หรือเดรสก็เอาอยู่ และชั้นวาง 2 ชั้นที่ปรับระดับได้ จะของเยอะของน้อยก็จัดได้ตามต้องการ ประตูตู้เป็นบานเปิดแบบทึบมาพร้อมระบบ soft close เปิดปิดเงียบ ไม่มีเสียงดังรบกวน ตัวตู้ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ผ่านการเคลือบสารกันสนิม และพ่นสีฝุ่นมาอย่างดี แข็งแรง ทนทาน วางแล้วนิ่ง มั่นคง ไม่โยกหรือโคลงเคลง ไร้กังวลเรื่องสนิม กลิ่นอับเชื้อรา หรือปลวกไปได้เลย ซื้อทีเดียวจบใช้งานได้ยาวๆแน่นอน มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 91.4 สูง 182.9 ลึก 56 cm ขนาดกำลังพอดี ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไป และเพื่อความมั่นใจ KIOSK มีการรับประกันโครงสร้างให้ถึง 6 ปีเต็มเลยครับ ถ้าใครกำลังมองหาตู้เสื้อผ้าที่แข็งแรง ใช้ได้นานๆ แบบไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ตู้เสื้อผ้าเหล็กตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ